ค่ะเดี๋ยวให้พี่เล่าต่อเลยนะคะประวัติเกี่ยวกับการเลี้ยงควาย
ครับนี่แหละก็ ตอน ช่วงสมัยตอน ที่ เป็นเด็กก็เนี่ยยายก็เล่า
ค่ะ
ประวัติความเป็นมาว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนต้องอยู่แบบไหน
อืม
ก็สอนว่าอาชีพชาวนาอาชีพเกษตรกรเนี่ย เป็นแบบไหนตาทำมาแบบไหนเราก็มาคิดแล้วก็
ค่ะ
เอาไป ใช้เก็บไปคิดเพราะตอนนั้นมันมีแรงบันดาลใจที่ผมให้ต้องสู้ชีวิตคือ
อืม
ผมเห็นน้ำตาของยาย
อืม
ไอ้ที่เนี่ยคือยายเคยนอนร้องไห้เอ๊ะเราก็สังเกตว่าคืออะไร ยายทำไมถึงต้องร้องไห้ เพราะช่วงนั้นแกมาขายนาข้างล่าง
ค่ะ
10 ไร่ที่แปลงนี้40 ไร่
อืม
ก็ขายเพื่อที่จะเอาตังค์ตัวนี้ไปใช้หนี้แต่ตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็เสียดายมากแต่เราก็พูดอะไรไม่ได้ยายก็มาพูดว่าเสียดายมากแต่มันก็ต้องจำเป็น
ค่ะ อืม
เพราะไม่มีประตูที่จะต้องหาเงินมาใช้หนี้ตอนนี้ได้
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนก็เป็นหนี้ก็ ประมาณแสนสองแสนสมัยนั้นก็เยอะ
อืม
ไม่ธรรมดา พอพลิกมาก็ต้อง แม่พ่อก็ไม่อยู่ด้วยกันก็แล้วก็มานอนก็ ฟัง คือ เราเป็นเด็กจริงอะแต่คือเราเห็นยายไม่สบายใจคือผมเป็นคนรักยายมาก
ค่ะ
อยู่ด้วยกันยายก็รักผมคือสอนทุกอย่างสอนแต่เรื่องดีๆว่า ต้องเป็นคนขยันเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ต้องเอาเปรียบใครถ้าของที่เขาไม่ให้ ด้วยใจอย่าเอาของเขามาอะไรประมาณนี้เราต้องสร้างเองทำเองอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เพราะนั้นก็ ตั้งเป็นปณิธานในใจตัวเองว่า ทำยังไงเราถึงจะพ้นหนี้พ้นสินทำยังไงพ่อแม่ที่เราไม่เคยอยู่ด้วยจะได้กลับมา
อืม ค่ะ
อยู่กับเราเป็นครอบครัวแบบญาติพี่น้องที่อบอุ่น คือเราต้องมาเติมส่วนที่เราขาดต้องขยัน
อืม ค่ะ
ขยันก็ทำทุกอย่างใครจะจ้างไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรเอาหมดขอให้นั่นหมอ
อืม
เอาหมอมาฉีดยางัวอย่างเขาให้ทีละ100อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอา
อืม
ซื้อควายตัวผู้มาก็ไปฝึกควายไถนาที่ควายหลวงที่ได้จากสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
แล้วแม่มันก็ไปแลกเอาตัวผู้ตัวนี้มาเพิ่มตังค์เขา
อืม
1,000
ค่ะ
เอาควายตัวนี้มาฝึกไถนาไปรับจ้างไถนาทุกเช้าเพื่อที่จะได้เงิน
อ๋อ ได้เยอะไหมคะตอนนั้นค่าจ้าง
ก็ได้ค่าจ้างนี่ไร่ละ150ไร่ละ 100
อืมแล้วไร่หนึ่งนี้เราต้องไถกี่วันนะถึงจะเสร็จ
ก็ไร่หนึ่งก็เช้าหนึ่งก็ได้ไม่ต่ำกว่าไร่อยู่แล้วไปไถกบมันเนี่ยไถเบิกมันกบมันตอนเช้าแล้วก็ควายตัวนี้มาฝึก
อ๋อ ค่ะ อืม
ตื่นเช้าก่อนที่เราจะไปเรียนมัธยมนี่ ตี 5เนี่ยผมต้องตื่นไปไถมันแล้วรับจ้างไถมันแล้ว
อืม
แต่ได้ไถเยอะๆคือเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แต่วันธรรมดาเนี่ยก็ต้องตื่นตี 5ไถถึงตี 5 6 โมง
อืม
7 โมงเนี่ยก็ต้องกลับบ้านมาแต่งตัวก็รีบไปโรงเรียน
ค่ะ
ก็ไถรับจ้างก็เช้าหนึ่งก็ได้150แล้ววันหนึ่งเราหาตังค์ได้150แล้วก็เหนือจากเพื่อนแล้ว
อืม
คือทุกอย่างผมต้องก็เหนือจากเพื่อนที่เรียนด้วยกันแล้วเรามีตังค์อะสมมติเรามีตังค์ไปโรงเรียนวันละ150แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันหาไม่มีคือเด็กรุ่นถ้าแบบเกิดเป็นลูกชาวนาอย่างเงี้ย จะมีตังค์150ทุกเช้านี่คงไม่มีหายาก
โหเยอะมากเลยนะคะ 150
เยอะมากครับก็หาได้คือไม่ได้รบกวนพ่อแม่ไม่ได้รบกวนยายคือเราก็ต้อง
ค่ะ
ช่วยให้เขาด้วยซ้ำให้เขามีเงินแล้วก็ซื้อขายงัว
อืม
ซื้อขายงัวได้มาแล้วก็ขายไปเพื่อที่จะได้เงินก้อนตัวนี้
ค่ะ
มาใช้จ่ายมาปลดหนี้ปลดสินบางส่วนไปบ้างอย่างเงี้ย
อืม
นี่แหละก็เลยได้ส่วนนี้มา แล้วก็คือ ทำมาอย่างนี้ตลอดแล้วควายก็มาฝึกไถนาได้
ค่ะ
ก็มา บางตัวฝึกไถนาได้สมมติว่าจะขายเนื้ออย่างเงี้ย
อืม
เขาซื้อเนื้อเรา 25,000ซื้อเนื้อมันให้สูงสุด
ค่ะ
25,000อย่างเงี้ย เราก็ไม่ขาย คือควายเราไถนาเป็นเขาจะซื้อเราประมาณตัวละ
อืม
30,000อย่างเงี้ยเราก็หนีจากเนื้อไปแล้วควายตัวนั้นก็ไม่ได้โดนฆ่าแล้ว
อ๋อ ค่ะคือซื้อเขาก็จะซื้อไปไถต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็ดีกว่าที่ ใช่ครับไปทำนาต่อไปไถดออย่างเงี้ยก็ซื้อไปไถต่ออย่างเงี้ยคือ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นควายนิสัยดีอย่างเงี้ยก็ไปทำคือมันไม่ได้ไปเนื้อแล้วมันยังดีกว่าเราขายเป็นเนื้อใช่ไหมคือผมเนี่ยทำยังไงคือ ไม่อยากให้มันเป็นเนื้อ
ไม่อยากให้มันโดนฆ่าพูดง่ายๆใช่ไหมคะ
ถึง ไปใช้แรงงานอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นธรรมดาไม่โดนฆ่าอย่างเงี้ยมันก็ยังดีอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ แล้วสรุปว่าควายตัวนี้ได้ขายไหมคะ
ก็เลย ขายสมัยนั้นเวียดนามเข้ามาซื้อ
อืม
เข้าไปไถนาแต่ขายได้300,000ไอ้35,000ถือว่าเยอะมากครับ
35,000 อืม
ตีเนื้อก็30,000แต่มันบวกไปอีก5,000คือไถนาเป็นเพราะเวียดนามช่วงนั้นมากว้านซื้อควายประเทศไทยเกือบหมดเลย
ค่ะ อืม
ช่วงที่กำลังเริ่มตั้งหลักได้
อืม ค่ะ
ก็พอมีพอใช้ก็ช่วงนั้นก็เรียนครับเรียนมัธยม
อืม
อยู่ก็มีตัวนี้มา แล้วก็ขายตัวนี้แล้วก็ไปซื้อมาอีกตัวตัวละ 20,000ไปเป็นทุน
เอาเงิน35,000เนี่ยใช่ไหมคะไปซื้อตัวใหม่
ไปซื้อตัวใหม่ซื้อตัวละ20,000 19,000สมัยนั้นซื้อ 19,000ก็แพงแล้ว
อืม เพศไหนคะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้
ผมจะมีตัวผู้ไม่เคยขาดคอก
อ๋อจะเอามาไถนา
แล้วตัวผู้ตัวนั้นน่ะไอ ใส่ชื่อมันไอแซม
ค่ะ
ตัวผู้ผมใส่ชื่อไอแซม
อืม
ก็มาผสมตัวละ
อืม
200ราคาผสมสมัยนั้นตัวละ200ผสมชาวบ้านก็มาผสมกับผมประจำใช่ครับ
อ๋อไอแซมนี่ใช่ไหมคะเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์ผสมควาย
ก็มีที่บ้านก็สารคามก็มีบ้านผมมีที่เลี้ยงควายพ่อพันธุ์ผสม
ค่ะ
ก็มีผมเพราะซื้อควายที่แบบถือว่าดีที่สุดพูดง่ายๆก็เป็นที่รู้จักของคนมาตั้งแต่ไหนแล้ว
อืมตอนนั้นคือผสมผสมจริงเลยใช่ไหมคะโคม
ผสมจริงครับไม่มีผสมเทียมหรอก
อืม
ผสมเทียมก็มีมันช่วงนั้นควายก็ยังธรรมดา
ค่ะ
ก็เป็นควายไถนาธรรมดานี่แหละ
อืม
ก็ซื้อมาแล้วก็ขายไป พอได้หมุนแล้วก็หมุนตัวนี้ซื้อตัวละ 19,000
อืม
มาฝึกไถนาอีก
ค่ะ
ก็ไปรับจ้างไถนาไถมันรับจ้างผสมขึ้นมาหน่อยตัวละ 500 ดีขึ้นมาหน่อยก็ผสมตัวละ500 ก็ได้เงินตัวนี้แล้วก็ต่างจากพวกแล้วก็มีเงินตัวนี้แล้ว
อืม อืม ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีเงินมีทองหรือเปล่า
ใช่ครับได้จากงัวจากควายมันก็ได้มาเรื่อยๆทุกทางเข้ามาเกือบทุกทาง
อืม ค่ะ
เข้ามาเกือบทุกทางก็ได้ทั้งงัวทั้งควาย
อืม
ได้จากการผสมได้จากการไปรับจ้างไถมันอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ได้เข้ามามันก็ได้ตัวนี้เข้ามา เอาควายไปไถรับจ้างก็มีแต่ก่อน
ค่ะ
ไถนารับจ้างก็มีแต่ก็
อันนี้คือไถ
แล้วก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
จนจบม.6 เลยไหมคะ
โอ้จนจบม.6 จนจะจบม.6 อ่ะ พอหลังเรียนปริญญาตรีแล้วก็มีพ่อพันธุ์ตัวที่ขายชุดนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ไปซื้อมาประมาณ 50,000 57,000 ซื้อมาจากอุดร
อ๋อขายตัวเดิมแล้วก็
จากพ่อเหมียน ใช่ครับคือขยับตัวที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ซื้อพ่อพันธุ์ตัวใหม่ อืม
ผมจะขยับตัวที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆก็ซื้อพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็
ค่ะ
ขายให้เวียดนามนั่นแหละเวียดนามมาซื้อชอบซื้อควายในช่วงนั้นนะควายจะหมดเลยนะ พอเวียดนามเข้ามาซื้อเลย
อืม ค่ะ
ตัวที่ผมขายได้ 40,000 45,000 นะ
อืม
ซื้อเนื้อ เวียดนามซื้อเนื้อได้ 45,000 พอซื้อได้
ค่ะ
45,000 ผมก็มีเงิน 45,000 ก็ถือว่าเยอะมากครับตอนนั้นตอนผมอยู่ประมาณม.5
อืม
ม.6
ค่ะ
อยู่ประมาณม.5 ม.6 แล้วก็ มีเงินก้อนตัวเนี้ย แต่ควายก็ งัวก็มี
อืม
แต่ควายตัวผู้ไม่เคยขาดคอกสักที ต้องมีตลอดไถนาเป็นต้องไถนาเป็นทุกตัวแต่ก่อนไม่เหมือนทุกวันนี้
อืม
ต้องมาฝึกไถ
คือก็มีตัวเดียวใช่ไหมคะ มีแต่ควาย
ตัวผู้ต้องมีประจำคอกตัวหนึ่ง
แล้วควายตอนนั้นมีควายกี่ตัวคะ
ตอนนั้นก็มีควายประมาณ2แม่ก็ไม่ค่อยสวยหรอกก็ธรรมดาแต่ก็ดีแต่คือเราไม่มีตังค์ซื้อเราก็มีทุนแค่นั้นที่จะหมุนพวกนั้นก็เป็นงัวไปขอเข้ามาเลี้ยงบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อมีเพศเมียด้วย ค่ะ
คือเราไม่มีเงินก้อนเป็นแสนเป็น200,000อย่างเงี้ย
แล้ว จุดเริ่มต้นจริงๆที่แบบทำให้เรามีเงินที่จะซื้อวัวตัวละหลายแสนตัวละล้านเนี่ย มันมาได้ยังไง
ก็ขายควายพวกนี้แหละ
ค่ะ
ก็ควายตัวเนี้ยที่ผมเล่าไปเนี่ยปั๊บขายตัวผู้
อืม
ชุดนี้ได้ 45,000 ที่เวียดนามมากวนซื้อควายเนี่ยในประเทศไทยจะหมดเลย
อืม
เพราะเข้าเวียดนามหมด
ค่ะ
พอพ่อค้าเข้ามากวนซื้อแล้วก็เข้าเวียดนามหมดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอหลังๆมาเนี่ยมันไม่มีควายแล้ว เราก็ search ดูในเน็ตเป็นเด็กปั๊บปั๊บควายดังอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม
ก็เลยมี ไปดู มีพ่อเสมียน search ดูในเน็ตเราก็ขึ้นไปอุดรเลยไปตลาดศรีธาตุ ก็ไปหาว่าจะไปหาซื้อพ่อพันธุ์เขาบอกมีตลาดนัดควายที่ศรีธาตุก็เลยไปเลยไม่รู้จักนั่นเลย ก็เลยไปถามหาก็เลยไปเจอแก
อืม ค่ะ
ก็เลยไปซื้อควายสมัยนั้นร้องแกร้องราคาตัวละ120,000 120,000อ่ะไอ้เพชรสารคามตัวนี้ที่อยู่ในรูปเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยคือควายตัวที่ซื้อแพงที่สุดสมัยนั้น57,000ซื้อแพงในที่สุดในชีวิตอ่ะมีตังค์ไปแค่45,000ไปซื้อควายตัวละ57,000ผมบอก
อ๋อเนี่ยเหรอ อืม
เขาก็บอกว่าผมแน่มากเลยเป็นเด็กไปกล้าต่อควายผมให้แก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
17ครับ
โอ้โหเด็กมห้า
17จะ18อ่ะ
ค่ะ
ครับ17นี่แหละ17 18 17ปีนี่แหละ
อืม
อยู่ม.5 ไปขอซื้อควาย17ปีพอดีม .5 ก็ขายควายชุดนั้นแหละก็ต่อจากควายหลวงมาแหละ
ค่ะ
ควายที่ได้ก็เป็นควายตัวนี้แหละมาเรื่อยๆแต่ตัวนี้เราไม่เคยขาดเอาคือเราทุนตัวนี้เลย
อืม อืม ค่ะ
ทำเรื่องควายไปเลยแต่เรื่องอื่นแล้วก็เรื่องงัวเรื่องพวกนั้นก็คนละอันแต่ควายเงินควายตัวนี้ก็นั่น
อืม อืม
เราก็ไม่มีตังค์ที่ไปซื้อตัวแพงๆใช่ไหมมันถือว่าแพงสุดแล้วแหละ ซื้อมา57,000ตัวเนี้ย พอได้มา 57,000 ยืมครับ
แล้วตังค์ที่เหลือเอามาจากไหนอะมีเงินไป 45,000
มีแค่นั้น ทั้งนกทั้งว่า
ไปยืมใครคะตอนนั้น
โอ้กลับมาบ้านยืมญาติพี่น้องเพราะผมเนี่ยเป็นคือ
อ๋อกลับมายืมก่อนใช่ไหมคะ
ตกลงซื้อ
อ๋อ
ผมเขาร้องตาเหมียร้อง120,000ผมก็ให้ราคา
อืม
40,000พอเหลือที่5,000เนี่ยต้องเหลือไว้
อืม
เพราะเราไม่กล้าให้เรามีทุนเท่าไหร่เราก็ซื้อแค่นั้นแต่ก็บอกแกก็บอกโอ้โหเด็กอะไรมันจะใจขนาดนี้นู่นนี่นั่น
ค่ะ อืม
ผมบอกผมขอได้ไหมผมชอบตัวนี้
อืม
ก็เลยให้ราคา40,000ขึ้นมา45,000แกลงมาอยู่7-90,000ผมบอกไม่มีตังค์เราจะกลับบ้าน
อืม
ก็เลยผูกเป็นลูกเป็นเต้าแกไปก็เลย ขอสุดๆแกลงมาอยู่60,000ผมให้50,000สุดใจผมบอกมีเงินมาแค่45,000 แกลงมาอยู่60,000ผมก็ต่อแค่นั้นผมให้สุดๆใจแล้ว
<laughs> ค่ะ
55,000พอ55,000ผมก็แบบ สุดแล้วไม่มีตังค์แล้ว
อืม
ก็เลยต่อกันได้ 57,000ผมก็มีเงินไป45,000ก็เลยยืมคนที่ไปด้วยตาใส่อีก
อืม
2,000 ไปกับกัน
ค่ะ
4-5 คนน่ะ
เออ
พอหลังจากนั้นก็เลย ได้ควายตัวนี้มา มีตังค์แค่ติดแกไว้10,000 ผมเอาบัตรประชาชนผมทิ้งไว้เลย
ค่ะ ติดไว้หมื่นนึง เออ
ทิ้งบัตรประชาชนสัญญาใจถ้าผมไม่โอนตังมาก็จะทำยังไงก็ทำ
ค่ะ
ผมก็มานัดแกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
ก็มาหยิบยืมโอ้โหเงินสมัยนั้นถือว่าเยอะมากนะเงิน50,000